พังคำพองครับ ช่วยตบมือให้เกียรติกับช้างที่เข้าส่งประกวดนิดนึงนะครับ
เจ๊รถถังเจ๊ถังถัง
พังบุญอุ้มนะครับ
เจ๊ถัง
อุ้มบุญครับอุ้มบุญอุ้มบุญครับอุ้มบุญ
อุ้มบุญ
พังนิโคครับ
เออแม่บี้ครับแม่บี้
ตัวต่อไป พังคำแสนครับ
คำแสนให้เจลำพูนมาแล้ว
เจ๊รถถัง
นะครับ ห้าเชือกนี้ที่จะเข้า รับรางวัลแต่ว่าเชือกไหนจะได้อันดับหนึ่ง
รถถังรถถัง
สอง สามสี่
นางพญาครับแห่งบ้านสาโรดมาแล
นะครับ อันดับห้านะครับคือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ
้ว
เจ๊ถังถังเรามาแล้ว
สี่รองชนะเลิศอันดับสาม
สาวสวยแห่งบ้านสาโรดครับ
สอง แล้วก็ รางวัลชนะเลิศนะครับ
อ่า กินมาตัวแตกเพื่องานนี้นะครับ
ครับผม อ๋ออีกอีกเชือกหนึ่ง พังลำพูนครับขอโทษด้วยครับตกหล่นไป
ว้ายเจ๊ เจ๊ลำ
อ๋อนี่คำแสนคำแสนเหมือนกัน
นะครับ พังลำพูนนะครับเป็นห้าเชือกนะครับ
ลำพูนได้เจ๊ลำได้
มีพังลำพูนพังคำพองพังนิโคนนะครับแล้วพังบุญ
อุ้มบุญ
เด็กเด็กสุด
อุ้มแล้วก็พังคำแสนนะ
อุ้มบุญ
เด็ก
ครับ
อุ้มบุญ
สุดคือ
ห้าเชือกนี้นะครับ
อุ้มบุญ
อุ้มบุญเข้ารอบครับอุ้ม
เข้ามา
อุ้มบุญ เรียกผิด
เรียงอยู่ตรงหน้าคณะกรรมการกันนะครับ
เจ๊ถังเดินมาเชือกแรกเลยครับ
ตั้งแถวอยู่ตรงเวรนี้นะครับ
สาวงามบ้านสาโรด
เจ๊ถังถัง
ไหนโชว์เสียงแหบมหาเสน่ห์หน่อยค่ะ
เจ๊เจ๊
เสียงโชว์เสียงแหบมหาเสน่ห์หน่อย
เจ๊ต้องเอาถ้วยกลับบ้านใช่ไหม
ใส่เสียงอยู่ใส่
บอกแล้วเข้ารอบ
ครับ
เออเจ๊ถังเจ๊ถัง
เจ๊ถังได้รางวัลอ้วนแน่เลย
เตรียมตัวเอาหมวกออกเด้อขึ้นรับถ้วย เอาหมวกออก
เนี่ยพ่ออูดฉลองกันแล้วหนูเนี่ยอะไรพ่ออูด
เตรียมรับถ้วย
ได้ถ้วยแค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว
เออ
แมงดีโคเข้านะครับคำแสนครับคนตุ้ยครับคำแสนคนตุ้ยครับพ่อตุ้ยยิ่งยิ่งยิ้มหน่อยพ่อตุ้ยพ่อตุ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ่งเขียว
พ่อตุ้ยพี่ตุ้ยยิ้มแน่ยิ้มแน่อีฟันเหรอ ไม่กล้ายิ้ม
ลุงแก้วจะประกาศไหมครับ <laughs> โอเคนะครับขออนุญาต ประกาศแทนประธานคณะกรรมการตัดสินนะครับลุงแก้วบุตรชาตินะครับ รางวัล รองชนะเลิศอันดับสี่นะครับ
อุ้มบุญ ฉีดเลย
พังนิโคครับ
เอ
ครับตบมือให้หน่อยครับนี่เป็น
อันดับห้าล่ะ
นะครับ
เขาไม่ประกาศอันดับห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
๊ะจะมา
ประกาศอันดับห้าก่อน
รองชนะเลิศอันดับสาม
ลอง
พังลำพูนครับ
เออ เออเจ๊ลำเรา
รองชนะเลิศอันดับสอง พังคำแสนครับ
เอ้ยเจ๊เจ๊ถังเจ๊ถังสู้
ไอ้อุ้มบุญได้ที่สองว่ะ
นะครับ
อุ้มบุญได้ที่สองหรือไม่
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
อุ้มบุญ
ลุ้นกันนะครับหนึ่งกับรางวัลชนะเลิศครับ
อุ้มบุญอุ้มบุญ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง พังอุ้มบุญนะครับ ครับ ตบมือให้เกียรติกับ ถ้วยชนะรางวัลชนะเลิศได้รับถ้วยพระถ้วยประทานก็คือพังคำพองครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปรับเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
อ่า นะครับเชิญครับ
เออ
ไหนโชว์เสียงแหบมหาเสน่ห์เนี่ย
เดี๋ยวที่มาเจ๊สมัครทัน
ครับสำหรับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สี่นะครับเรียนเชิญนางพัฒพิชชาพวงสดหัวหน้าสำนักงานคณบดีคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับให้เกียรติเชิญถ้วย มอบรางวัลให้กับ
อุ้มอุ้มบุญเป็นเด็กนะครับ แต่ได้รางวัล
เดี๋ยวเราต้องขึ้นรับ
พังนิโคครับพังนิโคเชิญครับเชิญครับ
ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับมาแล้วน้องนิโคครับแม่บี้ครับ แม่แม่ของแม่ของน้องเลิศรักนะครับ
เราต้องขึ้นไปรับ
ดีใจด้วยขอบคุณค่ะพี่
ทำความเคารพ เดี๋ยว
แม่ของน้องเลิศรักนะครับ
ค่ะ
หน้าเขาสวยหุ่นเขาใหญ่
ซ้อมรับก่อนนะก้มแล้วก็อย่างนี้แล้วก็ถ้วย
ไปคำรับ
นี่ยืนขึ้นไปก็คำนับแล้วก็เดินเข้าไปอย่างนี้
เติ้ง เติ้งหนาคนนี้เดี๋ยวที่หนึ่งเนี่ย
บอกแล้วว่า
แล้วก็หยิบถ้วย
กลับบ้านไป
เจ๊
ก็ถอย
ขุนก่อน
เจ๊ทำเราต้องได้เข้ารอบ
มาคำนับอีกรอบ
เพราะว่าหนูมั่นใจมากเมื่อเช้า
กลับบ้านไปขุนครับ ปีหน้ามีที่มีสิทธิ์ที่หนึ่งครับ
เจ๊ถังเจ๊ถัง
ขอบคุณค่ะพี่ปนา
ตอนนี้คนที่ตื่นเต้นไม่ใช่ช้างที่ได้รางวัลนะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับที่มีอาการตื่นเต้นนะครับ <laughs> ครับยินดีกับพังนิโคนะครับหมายเลขสี่สิบครับ ต่อไปครับรองชนะเลิศอันดับที่สามครับ
ลำพู
พังลำพูนหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับ
เฮ้ย ยิ้มนะ
ครับขอเรียนเชิญคุณพ่อแก้วบุตรชาติครับ
ไหนไหนสวัสดีนะโชว์เสียงนะ
ควานช้างหลวงอดีตหัวหน้าโรงช้างต้นใน
โชว์เสียงเนี่ย
กำลังใจ
รัชกาลที่เก้านะครับให้เกียรติเชิญถ้วยและมอบให้กับพังนิโคครับเออขออภัยครับพังลำพูนนะครับ
ลำพูนลำพูน
เย็นนี้เราฉลองนะคะ ฉลองส้มตำนะคะ
อ่า
พ่อพายได้ที่สองได้แก่พลายภูดอยเด้อครับที่สอง
เออเย็นนี้เราฉลองส้มตำ
อันนี้ก็ควานเก่าภูดอยนั่นนี่
หายเหนื่อยเลยใช่อ่ะ เห็นไหมบอกแล้วใช่ไหมต้องมีสักคน
คุณตาแก้วนี่ครับ ผู้เลี้ยงช้างผู้เลี้ยงช้างช้างเผือกนะครับ
เจ๊ถังเจ๊ถัง
คนนี้เป็นควานพระเสวต
เจ๊ถัง
ผลไม้ครึ่งรถว่าสันอุ้ยแบ่งให้แบ่งให้จันเพนกับทองเงินด้วยเด้อรางวัลปลอบใจ
เจ๊ลำเจ๊ลำ
พระเสวต
เดี๋ยวคุณพ่อหันทางหันทางซ้ายมือนะครับ
โอ้ยทำงานได้แล้ว
คุณตาแก้วนะครับโอ้
ช่างภาพอยู่ทางซ้ายมือครับคุณพ่อเดี๋ยวบันทึกภาพก่อนนะครับ
พุงจะเกิดขึ้นแล้วนะ
น้องอาร์ตได้รับถ้วยจาก
คุณพ่อหันหันกำลังหันก่อนครับกำลังหันอ่าโอเค
ควานช้างเผือก
อ่า
ครับ
ตาแก้วเป็นควานของช้างเผือกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคครับมอบถ้วยเลยครับให้กับ
เป็นคนที่เลี้ยง
พังลำพูนนะครับหมายเลขสามสิบเจ็ดครับ
อาร์ตย่อลงวาด อาร์ตย่อลงเลยย่อลงเลยย่อลงเลยเออ
<laughs>
เสียง
จ้ะจริง
ครับยินดีกับพังลำพูนด้วยนะครับ
เอ๊ะเราแล้วเราได้ต้องกลับ
ต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที
ครับผู้เลี้ยงพระเสวตนะครับนี่
่ สองนะครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์อนงรักษ์ลีประโคนครับ รองคณบดีฝ่ายบริหารคณะเทคโนโลยีการจัดการครับ ให้เกียรติมอบรางวัลนะครับ
<laughs> เจ๊เจ๊ถัง
และช้างที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองครับ พังคำแสนครับ
ก็ตุ้ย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 เออ
ไปค่ะเสร็จ
ช้างก็แน่นคนก็แน่นนะครับ
เชิญหน้าเวทีเลยนะครับ
อย่ายิ้มอย่ายิ้มมันวองอย่ายิ้มมันวอง
<laughs> ไปข้างหน้าไปข้างหน้า ไปรอรับรอรับเลย
โอ้เจ้าของบ่มารับเองเลยบัดนี้พี่เอิบแหม่
อ๋อมารับเนี่ยถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่เอิบแหม่คือความเด่นอีกแล้ว
มีมีควานไปรับรางวัลนะครับ บนเวทีเลยก็ได้ครับ ขึ้นไปบนเวทีเลยครับ
นี่ครับผู้ชายถ้าผู้ชายไม่ได้มาผู้ชายตกมันหนัก
เออคุณยาย
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
ขอบคุณค่ะพี่
อย่ายิ้ม
จากงานที่รักขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ได้รับแล้วปีนี้ผู้ชายบ้านผู้ชายมีถ้วยกลับบ้านแล้วครับ
ต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ดรชุติกรปรุงเกียรติครับ
ว่าแล้วคุณยายเราต้องติดอันดับ
ผู้ช่วยอธิการบดีประจำ
ว่าแล้วว่าแล้ว
ลอยทุกคนเลยได้
วิทยาเขตสุรินทร์ ปฏิบัติราชการแทนรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสุรินทร์นะครับ
แอนนภัสนะคะยายเก่งที่ชุดพี่พนานะคะ อุ้ยหนูอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน
อ่านไม่ทัน พี่ตู่ก็ยังอ่านไม่ทันเลย
คือบอกผู้ชายมาคอนเทนต์เลย
และผู้ครองรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ
ยิ้มไงกุ๊บ
พังอุ้มบุญครับ
บุญ
น้องน้อยนะครับ น้องน้อยพังอุ้มบุญ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ดุกดิก
ว่าดู
เจ้าของดุกดิกกัน
เนื้อหนังครับอุ้มบุญได้เนื้อหนังแน่นนะครับนี่
บุญน่าจะได้ความ
อันนั้นใครนะ
อุ้มบุญน้องอุ้มบุญนะครับเด็กสุดครับ
นี
ค่รับเด็กสุดในค่ะเด็กสุดในสนาม
ต่อจากนี้ปูนะคะ
ครับยินดีด้วยครับ
นะครับ เป็น
ขอบันทึกภาพก่อนนะครับท่าน
เป็นเป็นพังสาวน้อยที่เข้ารอบแล้วได้อันดับสองนะครับ
อ่า ได้ได้ เดี๋ยวพี่มา เอาหมวกมาเนี่ยแหละเดี๋ยวต้องขึ้นไปแล้วข้างบน
โอเคครับ
ขึ้นไปแล้วโค้งแล้วก็ย่อกราบแล้วก็ถอยมาโค้งคำนับนะ
ต้องเอาเจ๊ไพมายืนกับยายเตี้ย
เอาไปยืนเลยก็ได้
อ๋อที่ที่บอกว่าออกมาจาก ไปเตรียมตัว
อืมเดี๋ยวเขาต้องบอก
ไม่รู้เหมือนกันว่าเชือกไหนเจ๊ไพหรือ
ครับและเชิญตัวแทนนะครับของรางวัลชนะเลิศที่ครองถ้วยประธานนะครับ
ได้ได้ ไปออกไปยืน
เอ้ยควันพุทธครับควันพุทธยิ้มแม่พี่พุทธหันมายิ้มกันเลยอุ้ย
นั่นก็คือพัง คำพองครับ ครับผู้แทนขึ้นไปบนเวทีนะครับ แล้วก็ถวายความเคารพ
เดี๋ยวป่วยเขาไปเห็นว่าชนะเลย
และก็เข้า รับถ้วยประธาน ช้างไปหน้าเวทีเลยครับ คำพองไปหน้าเวทีเลย
สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกทุกท่านเลย สวัสดีทั้งห้าร้อย แปดสิบ
ช้างเล็กบ่ ช้างน้อยกะพี่น่ะตัวมิ่งมงคลนี่ล่ะ มิ่งมงคลนี่ล่ะพี่พี่
ปรบมือเป็นเกียรติให้กับพังคำพองครับ รางวัลถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณครับสำหรับชนะเลิศการประกวดช้างงามประเภทช้างพังนะครับ
ไปหลายตันอยู่ครับ
อ่าเป็นธรรมเนียมครับชูงวงขึ้นยกสูงสูงครับ
แหบมหาเสน่ห์
ยกงวงครับยกงวง
ตันจุ่มบุ่มจิ้มบิ่มอยู่ตัน
เบิร์ดแห้งแล้ว มาแต่เศร้า
ของกิน
ฮ้อนฮ้อน
ไม่มีของกินเลย กล้วยอยู่ไหนกล้วยอยู่ไหน
อ่ะ เชิญครับรางวัลชนะเลิศนะครับได้บันทึกภาพร่วมกันที่
ยอดพี่พลสุดยอด
ขยับไปอีกครับขยับไปใกล้กันครับทางซ้ายมือครับ
ยิ้มลอยๆสมถวย
ขยับมาอยู่กับเพื่อนที่ได้รับรางวัลด้วยกันนะครับเชิญครับ
พี่พุทธยิ้มหน่อยเออยิ้มสมถ้วยหน่อย
ยังไม่ได้ถ่ายรูปหน้าเวทีครับ
เออพี่วูดนี่
อ่ะหนึ่งเชือกไม่ยอมไปสี่เชือกขยับมาได้ไหมครับ
เหนื่อยขยับแล้ว
ได้รับรางวัลแล้วไม่ไปไหนเลย อ่าโอเคอ้าวมาครับมามาใกล้ๆกันจะได้บันทึกภาพนะครับ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับที่ให้เกียรตินะครับสำหรับการตัดสินรางวัลประกวดช้างงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับร่วมกับจังหวัดสุรินทร์มูลนิธิช้างแห่งประเทศไทยครับ ทศอาณาจักรนะครับองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ ปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เอาหันทางนี้ครับหันหันมาเอา เสร็จแล้วบอกบันทึกภาพเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อาผู้ชมปรบมือให้กับทั้งห้าเชือกนะครับ สุดยอดเลย โอ้โหยังไม่ได้รูป แม่คำพองพอได้รางวัลนี้ไม่สนใจใครเลยนะครับ ไม่อยากใกล้ใครเลย
อย่ามายุ่งกับฉันฉันชนะ
คือแบ่งแยกกันโดยชัดเจนนะครับ
ฉันอยาก
ไม่ยอมใกล้เพื่อนเลย
เออ
อาชูถ้วยครับชูถ้วยชูถ้วยอ่าชูถ้วย โอเคครับยินดีด้วยนะครับ ผมเป็นเกียรติประวัติอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับ ทุกเชือกนะครับที่เข้าร่วมการประกวดนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลปีหน้ามาประกวดอีกนะครับ
ใหญ่มาก
ครับขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนในการจัดการประกวดช้างงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการสืบสานภูมิปัญญาการเลี้ยงช้างของชาวกุยจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ไปถ่ายข้าง
และใน วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแรกของการเปิดมหัศจรรย์งานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นระยะเวลาตั้งแต่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับทุกท่านไปเที่ยวชมนะครับ มหัศจรรย์งานช้างจังหวัดสุรินทร์ที่จัดขึ้นที่สนามแสดงช้างและก็บริเวณ สนามแสดงช้าง